หวานไหมคะชมพู่ ชมพู่หวานไหมลูก
จะได้ออกจะหวานเนาะ
ออกจะหวาน
อืม
<laughs> ออกจะหวานแสดงว่าไม่หวานมากออกไปทางหวานนิดหน่อย
หวาน
ออกจะหวานเหรอคะอืมโอเคอันไหนลองวางแล้ววางแล้วอ่ะแล้วเก็บลองสตรอเบอรี่สิคะ อ่า
เปรี้ยวอีก
ฮะ อืมอันนี้โอเคใช่ไหม
เดี๋ยวก่อน ไม่ทำหน้า
<laughs> อันนี้โอเคใช่ไหมคะ
โอเคเปรี้ยว
ชมพู่เปรี้ยวได้ไงชมพู่ไม่มีหรอกค่ะเปรี้ยวอ่ะ ชมพู่มีแต่หวาน
ก็งัดเปรี้ยวอะค่ะ
ไหนเก็บลองทานสตรอเบอรี่สิ แพงมากเลยค่ะลูกใหญ่มาจากเกาหลีใต้ อืมอ่ะลองชิมสิลูก อ่าเป็นไง
หวานน้อยๆอะค่ะ
หวานน้อยๆนะครับ <laughs> มันหวานน้อยอะลูก
หวานเยี่ยมเยี่ยมอะครับ
หวานเยี่ยมเยี่ยม
อืม
อืม
หวานน้อยๆอะค่ะ
โอ้ ถ้างั้นก็ ให้ใครทานดีอะสตรอเบอรี่พี่จัน ให้พี่จันไหม
กินจานได้กินได้หมด
ให้แม่ ให้พ่อ
ให้แม่ให้พ่อ
ให้พี่จัน
อืมไม่อร่อยอะลูก
ให้พี่จันลูกตากว่า
อ่ะ
พี่เจียนทุกตา
ให้พี่จันลูกตาจันลูกตาทานไม่ได้หรอกสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่ดีกว่า